ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้บีก็มาบอกต่อความสวยอีกแล้วนะคะ ใครๆก็อยากมีความสวยแล้วก็มีอยากอยากมีใบหน้าที่ขาวแล้วก็ดูกระจ่างใสขึ้นใช่ไหม วันนี้นะคะมาแนะนำเป็นตัวน้ำตบนั่นเองค่ะ ได้ยินไม่ผิดแน่นอนคือตัวน้ำตบเองนั่นเองค่ะ นี่เป็นตัวนี้เลยนี่ Bebiana นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวน้ำตบที่ได้นวัตกรรมใหม่จากประเทศฝรั่งเศสเลยนะ ชื่อเต็มของเขาก็คือ Bebiana Facial Skinperf Essence นั่นเองค่ะ นี่ packaging ของเขาก็ดูน่ารักมาก นี่เดี๋ยวให้ดู คือแบบมันเป็นขวดใสๆใช่ไหม แล้วก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ย เป็นน้ำข้างใน น้ำข้างในก็จะเป็นแบบออกมาแนวสีแบบสีเหลืองๆโกโก้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนทองเลยอ่ะ เออ คือแบบ คือมันโอเคอ่ะ เออ <laughs> แล้วก็ตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่าคนไหนนะคะ ที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆเนาะ หรือครีมบำรุงนู่นนี่นั่น แล้วก็ใช้ไปใช้มาเกิดริ้วรอยขึ้นซะงั้น เพราะเป็นการทาครีมในแบบที่ผิดๆค่ะ แต่บอกได้เลยว่าถ้าเกิดใช้ Bebiana บอกเลยว่าทั้งขาวแล้วก็ดูกระจ่างใสแถมไม่มีริ้วรอยอีกด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นการใช้ มือตบเข้าไปอย่างนี้นั่นเองค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะจะมีการลดการเสียดสีนะคะ ถ้าเกิดสมมติเราทาครีมใช่ปะเราต้องทาอย่างเงี้ย ทาผิดก็มีริ้วรอยแต่คือเนี้ย ไม่มีแน่นอน ตัวนี้นะคะ ยังมีสารสกัดจากธรรมชาติมากมายเลยส่วนของ Bebiana นั่นนะคะ ก็จะมี Skinperf LWG นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ เพื่อทดแทน เอ เอช เอ นะคะ จะลดการระคายเคือง แล้วก็ลดการแพ้การอักเสบของผิวด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่าใช้แล้วไม่อุดตันแน่นอนค่ะ เพราะเขานะคะไม่มีการใส่พวกน้ำมันหรือแว็กหรือ มากมายเหมือนตามครีมทั่วๆไปเนอะเพราะว่าตัวนี้เป็น essence เป็นน้ำอย่างเงี้ยเห็นปะ บอกได้เลยว่าไม่มีการอุดตันแน่นอนค่ะ แถมยังซึมซาบลงผิวเราหน้าเรานะคะ ได้แบบว่าคือซึมซาบลงเร็วมากอะ่ะ คือถ้าเกิดเป็นครีมอื่นยังมีการแบบเหนอะเหนอะหนะๆยังไม่ลงผิวนะแล้วตัวนี้บอกได้เลยว่าทาปุ๊บคือซึมซาบลงผิวเร็วมาก แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย ตัวนี้นะคะสามารถทาได้ทั้งเช้าหรือว่าเย็นหรือก่อนนอนก็ได้นะคะ ตอนเช้าก็เป็นการเตรียมพร้อมผิวนะคะ แล้วก็เราแต่งหน้าไปใช่ปะเครื่องสำอางเนี่ยก็จะติดทนที่หน้าเราได้ดีมากเลย แต่ถ้าเกิดตอนกลางคืนนะคะ เราทาไปปุ๊บใช่ไหมมันก็จะเป็นการบำรุงแบบว่าซ่อมแซมในส่วนต่างๆ ของว่าของผิวหน้าเราอะเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมีสารสกัดนะคะ แล้วก็ส่วนผสมนะคะ จากวิตามิน บี สาม นะคะ ที่ทำให้ผิวหน้าของเรานะคะ ดูขาวแล้วก็ดูกระจ่างใสขึ้นค่ะ Allantoin ค่ะ บริสุทธิ์ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตัวนี้นะคะยังช่วยลดการระคายเคืองค่ะ นี่ และยังตัวนี้นะคะยังมี hyaluronic นะคะ ที่จะทำให้ผิวหน้าของเรานะคะ ดูเต่งตึงด้วยนะคะ แล้วก็ลดริ้วรอยด้วยนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะที่ขาดไม่ได้นะคะ คือ Aloe Vera Extract นะคะ เป็น Moisturizer นะคะ ที่จะช่วยทำให้ลดมลพิษให้กับผิวผิวของเรานะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าบีจะทายังไง นี่เปิดฝาขวดเลย ก็เทไปที่ฝ่ามือนะคะ แล้วแต่ปริมาณของใบหน้าเรานะคะ แล้วก็ทาลำคอด้วย อันนี้เดี๋ยวบีจะทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ นี่เห็นปะ คือแบบ ใช่ไหม คือซึมซาบลงผิวแบบเร็วมากเลย แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าตัวนี้คือดีมากเก๋มากเลย ในหนึ่งขวดนะคะ ก็จะบรรจุ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ นี่ใครนะคะสนใจนะคะ เดี๋ยวบีจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างหรือว่าท้ายคลิปนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บาย